สวัสดีครับท่านที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ผมคำผางพวงทับทิมในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำทบทวนสิ่งดีๆในเรื่องของการทำมาหากินแบบออนไลน์ผ่านการตลาดแบบเครือข่ายนะครับในยุคสมัยนี้การทำธุรกิจทุกอย่างหรือว่าทำอาชีพต่างๆก็จะต้องอาศัยออนไลน์กันแล้วก็อาศัยเครือข่ายกันนะครับใครที่มีเครือข่ายมากคนนั้นก็มีโอกาสจะรวยมีคนอยู่ในเครือข่ายมากโอกาสขายดิบขายดีก็มีสูงนะครับเครือข่ายหรือว่า network การขยายอาชีพการขยายธุรกิจเราก็เรียกว่าการตลาดใช่ไหมครับและการตลาดที่ดีที่สุดนั่นก็คือการตลาดแบบเครือข่ายนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ทำการตลาดอยู่เพียงคนเดียวเรายังมีสาขาเรายังมีผู้ที่ร่วมทำธุรกิจไปด้วยนะครับทำไมจะต้องทำธุรกิจเครือข่ายการทำธุรกิจเครือข่ายก็ช่วยให้ประหยัดเวลาของการร่ำรวยประหยัดเวลาของการเดินทางและตัดปัญหาในเรื่องของการคุ้นเคยกับพื้นที่นะครับถ้าหากว่าคุณไปทำการตลาดในต่างจังหวัดคุณอาจจะไม่คุ้นเคยกับพื้นที่เหมือนอย่างที่คนในพื้นที่เขาคุ้นเคยนะครับดังนั้นการที่ไปเชิญชวนผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นมาร่วมการตลาดก็จะเป็นสิ่งที่แบ่งเบาแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับและอีกอย่างนั่นก็คือการกระจายความรับผิดชอบเมื่อคนในพื้นที่เขามาทำธุรกิจกับเราแน่นอนครับความรับผิดชอบต่อธุรกิจของเขาก็จะเกิดขึ้นนี่ก็จะเป็นแบ่งเบาในเรื่องของความรับผิดชอบให้กับคุณไปด้วยนะครับอาชีพแห่งอนาคตทุกอาชีพเลยนะครับจะต้องอาศัยเครือข่ายวันนี้คุณเตรียมพร้อมหรือยังที่จะมีธุรกิจเครือข่ายที่สามารถที่จะทำให้คุณรวยได้นะครับวันนี้คุณอาจจะอายุมากแล้วนะครับแต่ว่าการทำธุรกิจเครือข่ายของคุณการสร้างการตลาดแบบเครือข่ายของคุณก็ยังเป็นโอกาสในการที่จะสร้างมรดกหรือว่าเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานได้นะครับหรือว่าคนหนุ่มสาวที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวการทำการตลาดเครือข่ายเป็นโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวของท่านให้ร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องอาศัยประสบการณ์โดยไม่ต้องอาศัยระยะเวลาอะไรนะครับเข้าสู่ระบบของการตลาดเครือข่ายจากนั้นก็ทำตามระบบของแผนการตลาดคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก่อนวัยชราประสบผลสำเร็จในวัยหนุ่มสาวนะครับไม่ต้องรอจนอายุมากนะครับที่สำคัญการทำการตลาดแบบเครือข่ายเนื่องจากว่าความรับผิดชอบไม่ได้อยู่ที่คุณคนเดียวนะครับความรับผิดชอบในแต่ละคนก็มี ดังนั้นการลงทุนเนี่ยจึงเป็นการลงทุนที่ต่ำมากในการทำธุรกิจแบบนี้อย่างเช่นคนอุบลไปมีสาขาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นลูกค้าก็อยู่ในจังหวัดขอนแก่นหรือว่าจังหวัดอุดรจากนั้นสาขาของคนขอนแก่น อาจจะไปมีสาขาเพิ่มในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับหรืออาจจะมีเครือข่ายไปทางกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครเองก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะขยายธุรกิจไปทางภาคใต้นะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของการตลาดแบบเครือข่ายหรือว่า Network Marketing นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหลายคนกลัวบอกว่าธุรกิจเครือข่ายหรือว่าการตลาดเครือข่ายนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่เราก็ยังสัมผัสอยู่กับเครือข่ายอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย Google เอ่ยนะครับคุณรู้หรือไม่นะครับว่าเจ้าของได้เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วถามว่าทำไมเขาเป็นมหาเศรษฐีได้ก็เพราะว่าเขามีรายได้จากคนทั้งโลกนั่นหมายความว่าคนทั้งโลกนั้นก็คือเป็นเครือข่ายของเขานั่นเองนะครับเอาง่ายๆเลยใกล้ตัวของเรานะครับนั่นก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ทำไม เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่เปิดสาขาเดียวครับที่ไม่เปิดสาขาเดียวก็เพราะว่าคนต้องการอยากจะใช้บริการนั้นมีอยู่ทั่วประเทศนะครับดังนั้นการกระจายสินค้าและบริการยิ่งครอบคลุมไปถึงลูกค้ามากเท่าไหร่โอกาสที่จะเพิ่มกำไรและก็สร้างความร่ำรวยให้รวดเร็วมันก็มีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ